นะคะ เหมือนพี่รุจิบอกไหลทั้งคืนเลยนะคะ แล้วก็เอาไปเล่นของเวียดนามแล้วก็ลาวได้เลยนะคะลาวได้เลยลุ้นกันได้หมดเลย รอบที่แล้วแตกสามตัวเด้อนะคะมานะคะ เดี๋ยวหน่อยกลับกล้องแล้ว เลขสวยมากแม่ ทุกคนคะไม่ใช่เลขไทยนะ เลขต่างประเทศ เลขต่างประเทศเราจะบินไปต่างประเทศ เลขไทย คืนวันที่สามสิบไลฟ์สดผ่านแฟนเพจ บอกหวยครบทั้งสามชุด แล้วฟันให้ว่าตัวไหน แล้วฟันให้ว่าตัวไหน เด้อนะ รอบที่แล้วที่เข้าหกสองห้าเป็นตัวฟัน ส่วนเจ็ดศูนย์เป็นตัวรอง นะจ๊ะ หน่อยต้องบอกว่าแนวทางที่หน่อยบอกในคืนนี้นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นหน่อยสนับสนุนให้เล่นของรัฐบาลไทยนะคะ แล้วหน่อยก็จำหน่ายรัฐบาลไทยด้วยใครเอ็นดูหน่อย รักหน่อยอยากสนับสนุนหน่อยก็นะคะ ไปที่แฟนเพจแล้วก็สามารถซื้อลอตเตอรี่กันได้เลยนะคะ เดี๋ยวหน่อยกลับกล้องแล้วนะนะคะ น่าจะทันกันหมดทุกคนแล้วเนาะอ่านะคะ น่าจะทันกันหมดทุกคนแล้วนะคะ เลขงามบอทุกคน เลขสวยไหมคะ เลขสวยบอเลขสวยบอนะคะ สาธุ ขอให้เลขธูปสี่สามหนึ่งนี้ ขอให้เข้ารัฐบาลเวียดนาม ทั้งข้างบนข้างล่าง มาแตกตั้งแต่นอเอ้ยตั้งแต่รัฐบาลเวียดนาม พิเศษอันแรกเลยเถิดพ่อปู่ขอให้แตกสามตัวตรงของลาวพัฒนา ของวันที่ วันที่อะไรอ่ะ วันที่ยี่สิบหกเดือนเจ็ด หกปีหกสี่นี้ด้วยเถิดสาธุขอให้ เอฟ ซี เห็นบารมีของพ่อปู่ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุเด้อ สาธุ สาธุเด้อ